ตร. บางท่าน ท่านก็บอกว่า รอง ผบ.ตร. ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นแล้ว มาถึงตอนนี้เขาก็ละลายอาวุโสหมดแล้ว แต่ว่าถ้ามันจะหยิบขึ้นมา มันก็ต้องเหตุ มีเหตุผลในการหยิบขึ้นมาใครสักคนหนึ่งที่จะมาเป็นเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ดีนี่ได้มีการแสดงวิสัยทัศน์สักหน่อยหนึ่งอะมันก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย มียศเหมือนกัน พลตำรวจเอกหมดเหมือนกันแล้ว อ้าว แล้วจะดูยังไงอะ มันก็ต้องมีข้อแตกต่างในการดูบ้างหรือเปล่า ท่านก็บอกว่า มันก็ควรจะมีแสดงวิสัยทัศน์หน่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
คือวิสัยวิสัยทัศน์เนี่ยมันมันก็คนที่นำเสนอเก่งก็ได้เปรียบอีก
คนที่พูดเก่งก็ได้เปรียบ
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ
ใช่ใช่
อืม
คนที่ออกสื่อเก่งก็ได้เปรียบอีกใช่ไหมฮะ
อืม
คือมันก็จะพิจารณาเฉพาะหน้าไม่ได้ไง
เออ
ผมว่าตัดสินใจดูค้นดูจากอันนี้แบบทางลับดีกว่าคือคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยนะกลั่นกรองเฉพาะประวัติแล้วก็ข่าวที่สืบมาได้เหมือนอย่างไอ้สวนะฮะกรรมาธิการสวที่ตรวจสอบประวัติสวเนี่ยก่อนที่เขาจะพิจารณายกมือให้ใครเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมาธิการก็จะตรวจ
อืม อาเรียกว่าตรวจสอบประวัติทั้งทางบวกทางลบมา อันนี้ก็จะได้มีข้อมูลเยอะพอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฮะแล้วก็ทำเป็นนะเป็นรายงานไปให้กับ
อืม อืม
กตรทุกท่านได้พิจารณาระหว่างที่ให้แฟ้มไปก็ห้ามติดต่อสื่อสารอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องตำแหน่งสำคัญนะนะพิจารณาว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นมาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงอะไรอย่างไรนะฮะก็เอาไปถกเถียงกันภายในที่ประชุมกตรดีกว่านะครับถ้าใครดีใครไม่มีประวัติด้านลบเป็นที่ด่างพร้อยของเกียรติประวัตินะฮะแล้วก็มีฝีมือการทำงานมีความเหมาะสมก็ได้ไปนะฮะ
อื
นายกก็หยิบขึ้นมาจริงๆแล้วมันเป็นอำนาจนายกที่เขาจะเสนอเขาเสนอมาตามกฎหมายใหม่พรบที่ออกมาปีหกหกเนี่ยนะฮะเอ่อเขาให้อำนาจนายกอย่างเด็ดขาดเลยนะฮะว่าคุณต้องเสนอขึ้นมาแล้วกตลก็เป็นผู้ที่รับรองก็เป็นที่จบไปเห็นว่าจะมีการพิจารณานะฮะหลักเกณฑ์แบบนี้นะครับก็คือหลักเกณฑ์อาวุโส
มๆ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเหมาะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าจะไม่พิจารณาอาวุโสเลยก็พิจารณาอาวุโสถ้าอาวุโสเก่งกว่านะฮะทำงานได้อย่างแข่งขันนะครับ
อืม
ชัดเจนนะฮะมีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็ได้ไปเอ่อจะมีเกณฑ์กว้างๆอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้เกณฑ์ลักษณะอย่างนี้นะครับคือก็คงจะต้องดูทั้งสองอย่าง ห้าสิบห้าสิบ นะ
การพิจารณา ผบ.ตร. แล้วบอกว่าให้ดูอาวุโสด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องชอบโดยกฎหมายแล้วนะ เพราะว่ากฎหมายเขาก็เขียนว่าให้คำนึงถึงอาวุโสและ และความรู้ความสามารถประกอบกันนะ เท่าที่ผมเคย
ใช่ใช่ครับ
เคยอ่านดูเนี่ยฉะนั้นมันก็ไม่
ใช่ครับ
ไม่พูดเรื่องอาวุโสเลยก็ไม่ได้ นะครับ ไม่พูดเรื่องความรู้ความสามารถก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ใช้อย่างละครึ่ง อาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็แปลว่าก็ใช้อย่างละครึ่งประกอบกันไป ตำแหน่ง อ่า ถัด ๆ ไปผู้ช่วยผู้บัญชาการ ว่าผู้บัญชาการลงไปถึงผู้บังคับการอะไรต่าง ๆ นี่ เอ่อ มีใครเคยพูดถึงบ้างหรือยังว่า เอ่อ อยากจะปฏิรูปตำรวจ เอ่อ เหมือนกับปฏิรูปกองทัพ เพราะกองทัพก็บอกมีนายพลเยอะไป ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ดูไปดูมานี่นายพลก็เยอะเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย อ่า ดูหลัง ๆ นี่นายพลเยอะมากเลยนะครับ <chuckles>
ไม่น้อยหรอกครับไม่ไม่ไม่น้อยหรอกเพราะว่าไอ้ที่อยู่ในตรเนี่ยนะหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโอ้ยนายพลเต็มเลยมันมีไอ้กองบัญชาการอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามา
<chuckles> อืม อืม อืม
จัดตั้งขึ้นมาใหม่จำนวนมากนะฮะ
ใช่ๆ
แล้วพอมีกองบัญชาการมามันก็จะเกิดผู้การ
เยอะมาก อืม
พลตำรวจตรีเนี่ยก็จำนวนมากขึ้นอีก
อืม
เอ่อกองบัญชาการหนึ่งมีมีนายพลพลตำรวจโทหนึ่งคนน่ะแต่มีรองผู้บัญชาการ
หนึ่งคนแล้วก็มีอืม
อีกประมาณสี่ห้าคนแล้วก็มีผู้บังคับการอีกประมาณ
อืม อืม ผู้บังคับการอืม
ห้าคนเป็นอย่างน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
เออมันมันก็เกิดไปหมดเลย
ก็ยกระดับกันน่าดูเลย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยอย่างกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว อย่างงี้ ก็เป็นแค่กองบังคับการ ตอนหลังพอมาขึ้นเป็นกองบัญชาการ
ใช่
ก็กลายเป็น อ่า มีนายพลโทเพิ่มมึง หนึ่ง คน นายพลตรีเพิ่มอีก แปดเก้า คนเลยนะ รวดเดียวเลย
ครับ
นะ โอ
ครับ
้
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่เป็นกองกำกับนะฮะสมัยผมเป็นนักข่าวคือกองกำกับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นกองกำกับการสุดท้ายของกองปราบปรามกองปราบปรามที่กองกองบังคับการใช่ไหมฮะ
อา อืม อื
ก็มีประกอบไปด้วยกองกำกับการอยู่แปดกองกำกับการนะครับ
อ ๆ ๆ อืม อืม
นะฮะกองกำกับการที่แปดคือตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นกองกำกับการสุดท้าย ก่อนที่จะ
อืม
เอ่อก่อนที่จะแตกกันมาเป็นกองบังคับการก่อนโตขึ้นมาเป็นกองบัญชาการอีกนะครับ
อืม
เหมือนกองกองบังคับการตำรวจสันติบาลเมื่อก่อนก็เป็นกองบังคับการแค่นั้นเองนะฮะ
อา อืม
ตอนนี้ก็กลายเป็นกองบัญชาการใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็จะมีแต่กองบังคับการตำรวจน้ำที่เป็นมานานก็ไม่ได้ขยายเติบโตเป็นกองบัญชาการนะครับ
อืมอืม
กับกองกับ กองกำกับการกองปราบเนี่ยแต่กองบังคับการกองปราบปรามเนี่ยนะฮะได้ขยายตัว
อืม
แตกตัวไปนะฮะอย่างเช่นกองบังคับการปปปเมื่อก่อนก็เป็นกองหกนะฮะของกองปราบปราม
อืม
คือปราบปรามการทุจริตทุจริตมิชอบในวงราชการนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีตำรวจสอบสวนกลางค้ำอยู่กองบัญชาการเป็นกองบัญชาการอืม
ตกลงตอนนี้เรา
ครับ
เราเลิกพูดกันแล้วใช่ไหมครับ เรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ยนะครับ เห็นอยู่พักหนึ่งนี่ เอ่อ มีความตั้งอกตั้งใจมาก วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลย อยากปฏิรูป ท้ายที่สุด <chuckles> ยิ่งปฏิรูปยิ่งโต <chuckles>
มันก็ไม่ไปไหนไปไปไปเป็นเนี่ยเป็นเป็นรูปปฏิรูปแบบในอ่างไง
เออ <chuckles> อ่างไหนครับ?
เพราะ
<laughs>
เอออย่างเงี้ยคือพ่อตำรวจเนี่ยไม่ยอมเขาไม่ยอม
อืม อืม อืม
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมคายไม่ยอมคายอำนาจนะ
อืม ๆ อืม
เออเขาบอกว่าคนอื่นไม่เข้าใจเท่ากับเขาหรอกนะ
อืม
พอเข้าไปพิจารณากฎหมายในสภาก็มีสวอะไรต่างๆที่มาจากตำรวจเนี่ยรุมไปหมดเลยรุมถึงกฎหมายนี่ไอ้การปฏิรูปตำรวจนี่มันเป็นกฎหมายบังคับเนี่ยที่การปฏิรูปประเทศหลังจากที่คณะปฏิวัติคสชประกาศใช่ไหมฮะ
อืม อืม อือฮึ
ว่าจะทำการปฏิรูปตำรวจการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์มีชัยก็โอ้โหลงไปหาข้อมูลต่างๆกับคณะกรรมาธิการนะฮะที่เขียนกฎหมายนี้แต่พอเข้าสภาไปจริงๆกลับถูกฉีกทิ้งหมดเหลือแต่วิธีการแต่งตั้งอย่างเดียวนะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังอยู่ในมือของตำรวจด้วยกันเองอยู่
อืม อืม และยังอยู่ในอ่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เนี่ย ยังอ่างยังอยู่ในอ่างแล้วครั้งนี้มันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะไอ้เปลี่ยนแปลงการแต่งตั้งเนี่ยมันจะมีการเล่นแร่แปรธาตุนะฮะพลิกแพลงอย่างไรให้เล่นพวกเล่นพวกได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ
อืมอืม ครับ
คือจากไอ้กองบัญชาการกองบังคับการต่างๆต้องส่งบัญชีเข้ามาแล้วก็ผู้บริหารทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะต้องทำไปตามนั้นแต่ต้องดูว่าความเป็นจริงออกมาเป็นอย่างไร